สวัสดีค่ะแม่จอยมาอีกแล้ว แม่จอยพาแซ๋บมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวแซ่บๆเนาะค่ะเนาะแนวแซ่บๆของแม่จอยมีหยังบัดติ มื้อนี้แม่จอยสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรเด็ดสูตรแซ่บเด้อค่ะเด้อ ว่าสูตรเด็ดสูตรแซ่บของแม่จอยใส่หยังแหน่มีหยังแหน่แม่จอยก็สิแนะนำให้ ส่วนผสม ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเด้อค่ะเด้อ บ่หวงสูตรเด้อค่ะเด้อนำสามารถนำเอาไปเฮ็ดขายเฮ็ดกินก็ได้ค่ะก็สิมีหยังแหน่ มีพริกแห้งเนาะค่ะเนาะพริกแห้งนี่แม่จอยสูตรแม่จอยแม่จอยทอดเด้อค่ะเห็นบ่ค่ะแม่จอยทอดแล้วเด้นั่นน่ะ พริกแห้งแล้ว ก็จะมีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก มีเกลือ มีผงชูรส น้ำกระเทียมดอง แล้วก็สิมีแป้งเนาะค่ะแป้งมันสำปะหลังนี่แหละค่ะที่เฮ็ดให้มันเหนียวมันข้นเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนต่อไป แล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้อง คอยติดตามเด้อค่ะว่าแม่จอยสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ สิเอาหยังใส่ก่อนใส่หลัง แต่ว่าพริกเนี่ยแม่จอยต้องปั่นก่อนเด้อค่ะ ปั่นกับน้ำมะขามเปียกค่ะสองอย่างนี้ต้องปั่นค่ะปั่นเท่านั้นค่ะ จึงจะละเอียด ขั้นตอนต่อไปก็ถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาฮอดวิธีการ เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนที่สองค่ะ แม่จอยกันเอาน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายมาต้มก่อนค่ะเห็นบ่ค่ะเนี่ยมันก็สิเป็นน้ำแดงๆพอเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะแม่จอยก็สิใส่ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเนี่ยปั่นกับอัน น้ำกระเทียมดองแล้วเด้อค่ะเด้อ ปั่นเฮาบ่ต้องใส่น้ำเปล่าค่ะ ปั่นใส่น้ำกระเทียมดองเลยค่ะ ปั่นใส่น้ำกระเทียมดอง เร่งไฟจักหน่อยก่อน แล้วก็สิมี พริก ที่เฮาปั่นไว้ค่ะ ปั่นใส่กับน้ำกระเทียมดองนั่นล่ะใส่เลยค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ซูมเข้ามาใกล้ๆให้เห็นความแซ่บ ซูมเข้ามา เห็นความแซ่บ แล้วก็ผงชูรสค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่คือวิธีการปรุงน้ำจิ้มเขาแล้วค่ะ ใส่เข้าไป ก็เกลือ ใส่ไปเลยค่ะ2 กำมือ ใส่เข้าไปก็คนๆกระทาจักหน่อยให้เดือดเนาะค่ะเนาะ ให้เดือดเดี๋ยวให้มันเดือดให้น้ำมะขามเปียกมัน ออก น้ำมะขามเปียกให้มันออกให้มันสมๆให้มัน เข้ากันกับ พริกที่เราปั่นเนาะค่ะ ก็ท่าจักหน่อยให้มันเดือดเดี๋ยวแม่จอยจั่งสิมาใส่แป้งเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะแม่จอยก็สิใส่แป้งค่ะนี่แป้งที่แม่จอยละลายกับน้ำเปล่าเนาะค่ะเนาะ หม้อก็เดือดแล้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้หม้อเฮาเดือดแล้ว เบิ่งค่ะแม่จอยสิใส่ นี่ค่ะ ใส่แป้งเฮา ต้องคนนำเลยค่ะใส่แล้วเฮาก็คน คน คนคน ให้แป้งมันสุกค่ะท่าจักหน่อย ให้แป้งมันสุก แป้งสุกมันก็จะเหนียว คนไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ แป้งก็เริ่มจะเหนียวแล้วค่ะ เริ่มจะเหนียวแล้วค่ะ เห็นไหมเริ่มงวดแล้วค่ะเริ่มเหนียว เริ่มเหนียวแล้วค่ะ ใกล้ได้แล้ว โอ้ยหอมหอม เห็นบ่ค่ะเห็นบ่นี่ใกล้สุกแล้ว ลงมาต่ำๆหน่อยโอ้ยมันเป็นไอเลยไอกล้องเลย กล้องร้อน นี่แหละค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวต่อเคี่ยวต่อ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ ลดไฟลงจักหน่อยเนาะค่ะไฟแห้ง ค่ะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ เบิ่งค่ะเบิ่งน้ำจิ้มแม่จอยสีได้บ่ค่ะ เหนียว ค่ะ สุกแล้วเด้อค่ะเนี่ย เอาก็ไปเตรียมลูกชิ้นบัดนี้ เข้าเทนกับ ลูกชิ้นยืนกินบ่ค่ะเทนลิซ่าบ่ เอาก็สิไปเตรียมลูกชิ้นเนาะค่ะมากินถ้ามากินกันนำกันกับแม่จอยเด้อค่ะเด้อ ถ้ามากินเด้อค่ะเด้อ ดูค่ะดู ผู้ใดสิเอาไป เฮ็ดกินเฮ็ดขายก็ได้ค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราสิไป ผู้ใดมักปิ้งก็ปิ้งเนาะลูกชิ้นผู้ใดมักทอดก็ทอด ไปค่ะไปกินนำกันเฮาบัดนี้ ได้น้ำจิ้มแล้วเฮาโอ้ยพุ่นน่ะ ไปเฮาไปกินบัดนี้ ได้น้ำจิ้มแล้วแม่จอยก็สิพามาทอดลูกชิ้นกินกับน้ำจิ้มรสแซ่บรสเด็ด แม่จอยพาแซ่บค่ะเทน้ำมันลงไปเนาะค่ะเทไปเลย เทไปเลยเร่งไฟ เร่งไฟ เนาะค่ะเนาะ ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้น แล้วแต่ผู้มัก อันนี้ก็ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาแล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะใส่เข้าไป ลงไปทอดลงไปทอด ปลาแม่จอยสิเน้นลูกชิ้นปลาเด้อค่ะแม่จอย อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ ซื้อมาจากตลาดขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะเพราะว่าเรามีอันนี้อยู่แล้ว มีหมู มีปลา ทอดเข้าไปค่ะทอด หมูมีปลา มันเด้งเนาะค่ะเนาะ นี่เอาไว้ก่อนเดี๋ยว เนี่ยค่ะ ทอดวิธีการทอดก็บ่ยากน้ำมันเดือดร้อนๆค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นยืนกินแม่จ้อยสินั่งกินแล้วค่ะแม่จ้อยนั่งกิน ว่าแม่จ้อยเฒ่าแล้วปวดขาไปยืนกินคือเพิ่นบ่ได้หรอกค่ะคือเด็กเล็กเด็กน้อยบ่ได้ นี่ค่ะ ใกล้ได้แล้วค่ะ ผักเฮาก็สิมีผักกินกับ บักแตง เบิ่งน้ำจิ้มเด้อค่ะเด้อน้ำจิ้มแม่จอยเด้อค่ะ นั่นค่ะ เดี๋ยวทาลูกชิ้นสุกจังหน่อยเนาะค่ะ เห็นบ่พ่อใหญ่ปอยูนเจ้าโคตรเข้ามาน้ำจิ้มอ่ะ เหนียวข้น จี๊ดจ๊าดสามรสค่ะ ก็สิมี ก็สิมี กะหล่ำ โหระพาแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะต้นหอมแล้วแต่ผู้มัก ใกล้ได้แล้วค่ะ ลูกชิ้นทอด พองขึ้นแล้วค่ะพองขึ้นแล้ว พองแล้วพองแล้ว พอเฮาพอมันพองแล้วเฮาก็ลดไฟสักหน่อยค่ะมันจั่งสิกรอบ ค่ะเนาะ ลดไฟไปเรื่อยๆให้มันกรอบ ไม่ต้องเร่งลดไฟลง ลดไฟลง เป็นตากินบ่ค่ะเหลืองบ่ มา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 ผู้ใดสิมากินกับแม่จอย น้ำจิ้มสูตรแซ่บรสเด็ด เผ็ดเปรี้ยวหวานถึงใจค่ะ นี่ค่ะ ใกล้ได้แล้วค่ะ แต่แม่จอยมักกรอบเลยค่ะ แม่จอยเสียให้เหลืองๆกรอบๆเลยค่ะ แต่มันสุกแล้วเราก็เอาออกก่อนนะคะเนาะ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลานี่แหละของมักพ่อใหญ่ก่อโยนแล้วมักกินปลาค่ะ ชิ้นปลา นี่เนาะค่ะเนาะ มันสะเด็ดน้ำมัน ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ นี่คือฮอทดอก ฮอทดอก แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะเด้อมันมีหลายอย่างค่ะ เขาสิว่ามีฮอตซิกกี้ฮอตนมฮอต นี่ค่ะ แล้วแต่ผู้ใดวิสัยทัศน์ของแต่ละคนเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมักแบบใดแต่ว่าแม่จอยนี่เน้นปลา เพราะว่าแม่จอยเฒ่าแล้ว ระบบย่อยมันจะได้ง่ายๆย่อยง่าย ถ้ากินพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรก็ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ เอาแม่จอยก็สิเทใส่นี่ พอสะเด็ดน้ำมันแล้ว เอาขึ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าขึ้นค่ะนี่ โอ้ยมาเป็นตาแซ่บแบบนี้ มันเป็นตาแซ่บแท้กับน้ำจิ้ม นี่ค่ะเด้อ นี่ค่ะ โอ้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  นี่ค่ะ นี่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 โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะมากินนำกันบัดนี้ มาพ่อใหญ่ปอยยุ่นจะมากิน
โอ้
เอากินแล้วค่ะฮ้อนบ่พ่อใหญ่ปอยุ่นเจ้า
โอ้ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาผมใส่มือหน่อยหนึ่งเด้อ
เอา เอาเอากินบาดนี้ จิ้มน้ำจิ้มได้ไหมล่ะเจ้า จิ้มหลายๆ
โอ้
จิ้มหลายๆเอาผักใส่เนี่ยบักแตงอ่ะ กัดเป็นหน่วยโลดน่ะหน่วยนั่นน่ะเอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ มึงนะคะเด้อเป็นตาแซ่บ หมวกกับปิดหน้า
อืม
นะ เจ้าคืออยู่ในป่าในดงเจ้า ป๊าดเป็นตาแซ่บค่ะ เบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเลากิน
โอ้คัก มันแซ่บน้ำจิ้มพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งผม <laughs> ผมสิลุยเลย
ใส่ผักคำใหญ่ๆม้วนเขา ต้นหอมนะม้วนเขา ข่อยอยากเดี๋ยวข้อยก็สิไปกินกับเราให้เรากินก่อน เราญาติเราบ่อิ่มให้
อืม <laughs> โอ้คัก
เอากินข่อยต่อให้เจ้าก่อนพ่อใหญ่ปอยุ่น เดี๋ยวแม่จ้อยสิไปกิน
<laughs>
นี่ค่ะ
มันยังบ่เซาฮ้อนพ่อแม่พี่น้องยังฮ้อนอยู่
ฮอทดอกใหญ่เด้เจ้าคือบ่เจ้าว่าเจ้ามักเจ้าคือว่าตุ้ยเนี่ยพยยุ่น
อืม
มันละ
เปลี่ยนแผนเบิ่งเปลี่ยนแผนเบิ่ง
ใส่มือโลด นั่นละ
โอ้ยขากันแทบอ่ะนะ
ไปทอดกินไหมก็ได้
เอาเบิ่งดูแม่พี่น้อง น้ำจิ้มมันสิออกรสชาติออกเปรี้ยวนิดๆหวานนิดหน่อย
เปรี้ยวหวานเค็มเขาเรียกอ่ะ
ผม เปรี้ยวหวานเค็มเจอสามรสสามรสประมาณนี้แหละ
สามรส
โอ้คักกันเนี่ยไปพี่น้องเลย
กินควบควบกินเป็นตาแสบคือเพิ่นกินได้ไหมหยัง ทุน่ะ ผักสามสวนพะยายปอยุ่น พุ่นน่ะ เดี๋ยวแม่จ้อยสิไปกินกับเรากันนะ ย่าน มาค่ะบัดนี้ แม่จ้อยก็สิมากิน น้ำพะยายปอยุ่นเนี่ยค่ะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ
ผมมากินผัก
ปลาเขาเรียกอะไรนี่ปลา ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลากรายทอด นี่ค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม อืม
มันเย็นแล้วป่ะพี่น้อง
อืม ก็พอดีแล้วห้ามมะขาม
เออ กินง่ายป่ะเนี่ย <laughs> กินง่ายมันเย็นแล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ อืม อืม กินแล้วก็เอาปกแต่งมันคืออะไรแล้วค่ะทำจิ้มลูกชิ้นแม่จอย อืม อืมอืมอืม มันแซ่บป่ะค่ะ อืมอืม อืมอืม
น้ำจิ้มมันสีเหนียว ป่ะพี่น้อง เหนียวตุยๆเลย
อืม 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 ลูกชิ้นปลากาย ใส่มือบ่เด้อ
อืม
น้ำมันใหม่ๆทอดกรอบๆ ผักกะหล่ำเราล้างแล้วค่ะ แช่น้ำเกลือค่ะ แช่น้ำเกลือวิธีล้างผัก
อืม
แช่น้ำเกลือ
<chuckles>
มามามาพ่อแม่พี่น้องกินไปเนาะกินข้าวเที่ยงไปนี่แม่จอยข้าวเที่ยงนะเนี่ย
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงกับลูกชิ้น
โอ้
บักแตง
บ่ต้องกินหยังอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กินแต่ลูกชิ้นกับผักกับหยังก็อิ่มแล้วมื้อนี้ บ้านเราเอิ้นแล้ว ข้าวเที่ยงเนาะ
กินแต่อันบักแตงกับอันน้ำจิ้มก็แซ่บเลยนี่เข้าท่า
บ่แม่นพี่น้อง ผมสิตุ้ยๆเอาแค่
อย่าลืมนะค่ะเด้อ แม่จอยพาแซ่บ แซ่บทุกอย่างค่ะ แต่แม่จอยพากินเนี่ยต้องแซ่บ ทุกอย่างค่ะรสเด็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะเด้อ อิ่มไปพ่อใหญ่ปอยุ่นเจ้า
โอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วกินหลายแล้ว <chuckles> โอ้คักแท้
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อแม่จอยพาแซ่บ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม
สวัสดีครับ
่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ